สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้พามาชมสะระแหน่สวยๆจากสวนของเพื่อนบ้าน แต่เขาปลูกไว้ในบ่อซีเมนต์ที่ไม่ปิดก้นทึบนะคะ ดูสิคะว่าสวยงามขนาดไหน พอได้เห็นแล้วอดชื่นชมไม่ได้ และก็คิดว่าต้องขอจากเพื่อนบ้านเอามาปลูกแพร่ขยายพันธุ์ และไว้สำหรับปรุงอาหารด้วยแล้วสิ จากข้อมูลอ้างอิงของ health.kapook.com เลยทำให้รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษของสะระแหน่ก็คือ Kitchen Mint หรือเรียกสั้นๆว่า Mint นอกจากจะมีชื่อสะระแหน่แล้ว ในบางพื้นที่ยังเรียกสะระแหน่ด้วยชื่ออื่นๆ เช่น หอมด่วน มักเงาะ สะแหน่ หรือสะระแหน่สวน สะระแหน่เป็นไม้ล้มลุก มีเถาเลื้อยไปตามพื้นดิน ลำต้นทรงรูปสี่เหลี่ยม สีเขียวแกมม่วง ออกไปทางน้ำตาล ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงตรงข้าม รูปทรงใบค่อนข้างรี กว้างประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เซนติเมตร ยาว 2-3 เซนติเมตร ผิวใบย่น ขอบใบหยักฟันเลื่อย ใบมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ดอกและช่อสะระแหน่ออกเป็นกระจุกที่ซอกใบ ผลเป็นผลแห้งไม่แตก ประโยชน์ของสะระแหน่และสรรพคุณทางยา ช่วยขับลม ตามตำรายาไทยใช้ใบสดกินเป็นยาขับลม เพราะใบสะระแหน่มีสารประกอบจำพวกเมนทอลอยู่มาก มีรสร้อนนิดๆ กินเป็นยาขับลมได้ดี นอกจากนี้ การรับประทานใบสะระแหน่ยังช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยบรรเทาอาการลำไส้แปรปรวน กลิ่นน้ำมันหอมระเหยในใบสะระแหน่ มีส่วนช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด และมีสรรพคุณระงับปวดได้ โดยใช้สะระแหน่ทั้งต้นประมาณ 500 กรัม โขลกจนละเอียด แล้วนำไปต้มกับน้ำ เพื่อแยกเอาส่วนน้ำมันออก เพื่อที่เราจะใช้น้ำมันสะระแหน่ที่ได้มานวดคลึงขมับ เมื่อรู้สึกปวดเวียนศีรษะ ที่สำคัญ กลิ่นหอมจากสารเมนทอลในใบสะระแหน่ทำให้รู้สึกสดชื่น และยังช่วยแก้อาการคลื่นไส้ และที่สำคัญ สะระแหน่ยังช่วยบรรเทาอาการปวด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การฆ่าเชื้อในช่องปาก และการแก้ปวดฟัน โดยใช้ใบสะระแหน่ประมาณ 1 กำมือ โขลกพอแหลก แล้วนำไปต้มกับน้ำประมาณ 1 ถ้วยกาแฟ จากนั้นเคี่ยวต่อไปจนเหลือน้ำแค่ครึ่งเดียว ทิ้งไว้ให้อุ่นแล้วนำมากลั้วปาก และลำคอเพื่อฆ่าเชื้อในช่องปาก บรรเทาอาการปวดฟัน เจ็บคอ และเจ็บโคนลิ้น หลายคนชอบกลิ่นสะระแหน่ เพราะมีกลิ่นหอม ซึ่งน้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในสะระแหน่ นี่แหละค่ะ ที่ช่วยลดอาการอักเสบในเยื่อบุจมูก บรรเทาอาการหลอดลมหดตัว ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกจากหวัด และอาการหอบหืดได้ โดยดมน้ำมันหอมระเหยจากสะระแหน่ หรือทำชาสะระแหน่จิบอุ่นๆก็ได้ สะระแหน่เป็นสมุนไพรมีรสร้อน แต่มีฤทธิ์เย็น และมีสรรพคุณแก้ปวด จึงสามารถบรรเทาอาการปวดแสบจากพิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ โดยให้ใช้ใบสะระแหน่สดใหม่ 5-10 ใบ โขลกจนละเอียด แล้วนำมาพอกบริเวณที่แมลงกัด ความเย็นจากใบสะระแหน่ก็ช่วยบรรเทาอาการคันบนผิวหนัง อีกทั้งสะระแหน่ยังมีฤทธิ์แก้อักเสบ จึงช่วยลดอาการคัน ฟกช้ำ หรืออาการระคายเคืองที่เกิดขึ้นกับผิวหนัง โดยตำใบสะระแหน่ให้ละเอียดแล้วนำมาพอกผิว แก้คัน ว้าว สะระแหน่มีสรรพคุณมากมายหลากหลาย ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจาก health.kapook.com เพื่อนๆพี่ๆ อย่าลืมนำสะระแหน่มาปลูกไว้ในบริเวณบ้านสำหรับใช้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการปรุงอาหาร และเพื่อประโยชน์ทางด้านสมุนไพรด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ